ลุงอรุณยามเช้าครับท่านผู้ชมมีพ่อคาพาเลาะคือเก่าคือหลังครับผม มื้อนี้ออกมาจะเช้าแน่ครับผม ออกมาก่อนพระบิณฑบาตเลย ใส่สกายแล็บมาครับผม พอดีมาหอดรำน้ำเสียว แสงทองกำลังพ้นส่องจาก ขอบฟ้าด้านตะวันออกครับผม มาช่วงนี้น้ำเสียวปีนี้ขาดข้อห้อมเลยท่านผู้ชม เป็นทำการเกษตรหลายครับผม เอา คือเก่าคือหลังล่ะครับมายามไส้กุ้ง แต่ว่าน้ำน้อยหน่อยท่านผู้ชมมาจอดหมองเก่านี่ครับ สะพานที่เดิมครับสะพานข้ามลำน้ำเสียวเนี่ยท่านผู้ชม จากตำบลทุ่งศรีเมืองไปยังตำบลศรีสว่างพนะคนทราย ครับ ตะวันกำลังขึ้นมันนี่ออกเช้าแน่จักหน่อยท่านผู้ชมเอ้ย เพราะว่านานี่ก็นาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะครับกำลังไถนาแล้วครับผม ไถนาหุดอีกประมาณสิบกว่าวันก็หว่านเข้าแล้วครับผมไปพยายามใส่กุ้งครับผม ไปลุ้นกันเบิ่งว่ามันสิได้บ่ได้เนาะครับไปดูคอหอม ปากดวนน้ำขาดเลย <laughs> ปีนี้สุปีก็บ่ขาดเบิดปันปีนี้ครับปีนี้น้ำหมดก่อนหลอดครับท่านผู้ชมครับคุณพระอาทิตย์กำลังขึ้นครับอันนี้ใต้สะพานเด้อท่านผู้ชมเด้อ พระอาทิตย์กำลังขึ้นมื้อนี้ออกเช้าแน่ท่านผู้ชมครับผม ออกเช้าแน่เพราะว่าสวยมาแน่ก็จะไปไถนาแล้วครับผม เตรียมไถนาหุดวานเขาครับผมอันนี้คือใต้สะพาน นี่คือใต้สะพาน ปากดวน และ ดงใหม่พะนะ ชื่อเพิ่นว่าดงลำดวนพะนะ <laughs> เบิ่งนะท่านผู้ชม ที่พ่อคาพาเลาะที่พามาเบิ่ง นั่นเห็นบ่ครับลำน้ำเสียวเนี่ยนี่เห็นบ่ เห็นบ่น้ำมันหายไปไสหมดแล้วบัดนี้นี่พุ่นอ้อยเหาะอยู่พุ่นครับผม เฮ้อ ปีนี้เพิ่นทำการเกษตรหลายท่านผู้ชมเอ้ย เอาน้ำไปเฮ็ดการเกษตร ปลูกพืช ปลูกนาหน้า ยางเฮ็ด สู่ยางสู่อันน้ำหมดอ่อนหลอดเท่านั้นกับหนองบัดที่นี่ นี่เป็นประวัติศาสตร์ครับผม เบิ่งเปียงพุ่น อัน อันนี้ เสียวเด้นี่ <laughs> ว่าแม่นหนองเด้นี่เห็นว่ามันมันน้ำมันเหมิดครับ น้ำมันเหมิดคักเหมิดนี่ท่านผู้ชม เราฟังเลย มันขาดออกจากกันแล้วครับผม นั่นอันนี้อันนี้อีกฝั่งหนึ่งครับผม เออตะกี้มัน มันยามก็เลยครับตรงนี้ย่างนี่ก็ประมาณ ใต้หำเนาะครับเนาะน้ำเดี๋ยวนี้บ่มีครับผม หายวับกับตาเลยปุ่นตะวันกำลังขึ้น อันนี้อีกฝั่งหนึ่งครับผมนี่มันขาดออกจากกันครับอันนี้ลำน้ำเสียว อันนี้กลางลำน้ำเสียวเนี่ยนี่ <laughs> ที่ผมยืนอยู่นี่ <laughs> ว่ามันอันอย่างอื่นเนี่ยมันขาดครับขาดข้อห้อม ผมเพียงผุนน้ำเมิดขักครับผมได้แต่ลูกโกนจอกหลอก เอาปะพยายามใส่กุ้งมาที่นี่ครับผม ท่านผู้ชม พยายามใส่กุ้งครับผม เสียวเด้อนี่จะเข้าใจว่าหนองเด้อ ปีนี้เสียวเป็นหนองครับกลายเป็นหนองกลายเป็นคลอง บ่มีน้ำ <laughs> มาลุ้นกันยามไส้ดีกว่าครับผม ว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับ ว่าได้เอาถังมาเด้อมันนี้เด้อที่บ้านครับผม มองสิเลี้ยวเลี้ยงเลี้ยวง่ายบ่ครับผม โอ้ ชมเอ้ย ครับ <laughs> ได้น้อยเดียวครับผมเอา ยามหลายๆหลังมึงครับห้าเทียมมันได้เนาะท่านผู้ชม หลายหลังหลายได้เนาะครับเนาะพุ่นไปทั้งพุ่นอีกครับผมไปไปลุ้นกันต่อไปครับผม มีปลาอยู่หรอครับปลาหน่อยๆ ก็ออกันอยู่ครับผมแต่ว่าน้ำที่แหละครับน้ำหน่อยครับ น้ำหน่อยน้ำน้อยผมว่าเป็นหนอง <laughs> สังเกตก็คักไปล่ำเสียวเนี่ยท่านผู้ชมว่าเป็นหนองได้เลยนะ มันน้ำเหมือดครับผมเป็นเติร์ดไปผุนครับผุน สะดอกสะดุ้งก็เจียนโตบ่ได้ครับ เพราะว่ามันนั่น มันน้ำหน่อยมันไปมาบ่ได้บ่เคยเห็นจักเทีย หัวแต่มีปีนี้ครับผม แปลกประหลาด คักครับ มัดคักมัดแหน่ท่านผู้ชมเอ้ย เพิ่นเอาน้ำไปใส่การเกษตรหมด มันก็เลย เกิดปัญหา น้ำเสียวหมดครับผม นี่มาใส่วันนี้นะเมื่อวานสามหลังครับผม ใส่หาหลังเอามารุ่นอีกหลังนี่ครับผมว่ามันสิถือว่าน้ำเสียวของพุ่น ฟังเสียวสุดลงครับผม น้ำมันหมดมันสุดลง ไหลลงเลย ดินมันสุดดินมันสุดครับผม โอ้ มันสุดลงเลยวะ มันไงนี่กลุ่มนี้ซิววะ โอ้ ท่านผู้ชม โอ้ย ตายหมดคักแล้วบ้าปลาก็ได้ โอ้นี่ครับผม ทุเทียได้ดีดีเด้อมันจะ ขอนไปทั้ง ยอมนะครับ ปลาก็ได้เอาวันนี้ไม่ได้เอาถังมาไปเทบ้านครับผมดินก็ล้มลมท่านผู้ชม โอ้ดินมันสุดครับผม เบิ่งท่านผู้ชมปลาบู หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก โอ้ นี่หยังเลย ปลาบูหน่อย ปลาบูคือเก่าแหละครับผม เอา เหมือนเก่าเหมือนเดิมครับโอ้เหมือนปลาเลยท่านผู้ชม ปลาบ่อยมีครับ น้ำน้อย สะพาน สะพานขามเสียวครับผมท่านผู้ชมนี่ สะพานมิตรภาพดงลำดวน ก็ที่ว่าสะพานมิตรภาพดงลำดวนก็เพราะว่าจากบ้านดงใหม่ ไปบ้านพลดวนพะนะ ตำบลศรีสว่างแต่บ้านดงใหม่ตำบลทุ่งศรีเมือง <laughs> ตะวันขำตะวันขามเสียวครับนี่ใหญ่ยาวท่านผู้ชม เบิ่งเนี่ย เบิ่งผุ่นผุ่นเห็นบ่ใหญ่ยาวเลยครับผมนี่มาตรฐานครับ เพิ่นได้งบประมาณมาแต่ก่อนนี่มันเป็นแพครับผม เป็นแพคำลำน้ำเสียว แต่กี่รถยนต์ขามขามขามหากันบ่ได้ครับผมใส่ใส่แพใส่เหี้ย ลองเที่ยวหากันบาดที่นี่ ทั้งหน่วยงานราชการเพิ่นก็เห็นความสำคัญ ในการสัญจรไปมาสู่ระหว่างตำบลทุ่งศรีเมืองกับตำบลศรีสว่าง อำเภอโพนทรายเนาะครับเนาะจังหวัดเดียวกัน เพิ่นก็เลยมาสร้างให้ใหม่ท่านผู้ชมนี่เพิ่นไปเฮ็ดอย่างดีเลย ขอบบุญขอบคุณ ทางหน่วยราชการเนาะครับเนาะ ผู้นำ อ่าประเทศของเราเพิ่นเห็นความสำคัญเพิ่นก็ให้งบประมาณมา ช่วยเหลือไทบ้านให้มีความสะดวกสบายขนเขาขนน้ำสัญจรไปให้ไปหน้าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายโอ้ยสบายหลายท่านผู้ชมเอาจวดๆเนี่ยครับผม มายามไส้ก็ได้ ปลาค่อนข้างเหมือนหรือมันคนบ่หมานหรือมันปลาบ่มีกุ้งบ่มีโบท่านผู้ชม สองหลังสุดท้ายแล้วครับผม เอาลุ้นกันเบิ่งครับ นะท่านผู้ชมเอ้ย บ่มีเลยครับ แม่นกุ้งบ่มีหรือมันคนบ่หมานกับบ่จักครับผมบ่มีจักโต แล้วแรงแล้วง่ายดอกท่านผู้ชมเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ ท่านผู้ชม <laughs> ปลาบูครับ แม่ปลาบูทองสองตัวได้พระยานเนี่ยสองตัวเป็นสี่ นอกนั้นบ่มีหยังอีแม่เขาไปกินในกุ้งในไส้เมื่อดอลอดครับผม กุ้งก็สิเขาอยู่ดอกครับเขาไปก้อนแล้วบัดนี้อีแม่นี่เพิ่นเขาไปน้ำก้นได้ล่ะ เพิ่นก็ไปทานเอาหมดเลย ตัวนี้ก็บ่มีครับ หมดเลยลันเป่า ท่านผู้ชม บ่คือเด้อ <laughs> เอา พุละ ไปหาเอาน้ำผู้บนหาหมันผลเนาะ วันนี้สงสัยจะได้ ไปอาศัยตลาดด้วยหรอครับผม เออ เจ้าแม่ปลาบูผลเขาไปหลายผลครับเลยสี่ตัว หาตัวเอา จวดจวดนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเด้อท่านผู้ชม ปลาบูทองครับผม แนวใด แม่ปลาบูทอง ห้าตัว <laughs> โอ้ยท่านผู้ชม กุ้งซิ่วเขาบ่มีหรอกครับผม เอา ได้แบบใดก็เอาแบบนั้นล่ะครับผม เอา เช้านี้ก็ แค่นี้เนาะครับเนาะสวัสดีครับผม